อ้าวในน้ำก็เอาเนาะแม่บัวคำแม่ <laughs> อาการของแม่บัวคำติดสัตว์ค่ะ เพิ่นพร้อมแล้วค่ะ พร้อมที่จะผสมพันธุ์ค่ะน่ะเห็นปะคะ นี่แหละค่ะ อาการของแม่พันธุ์พร้อมที่จะผสมพันธุ์แกจะขึ้นโค้มมูจะสี่ค่ะ เฮานับรอบไปเลยค่ะ20 21มื้อนะคะ เอ๊ะควายจะขึ้นสัตว์ตอนใดเป็นจังใดนะคะ
มันก็แล่นมันก็หาวมันก็ง่วงมันตัวกับบ่ง่วงก็มีน้ำใสๆแล้วบ่น้ำขุ่น
อ๋อแสดงว่าน้ำใสสิออกมาแล้วควายต้องอายุประมาณเท่าไหร่มันจะเริ่มมีอาการแบบเนี้ยพ่อ
มันควายมันก็ มันควายแม่สาวมันก็ต้อง มันก็เริ่มไปตั้ง16 17 18เดือนมัน ก็มีอาการได้กัน
ปีครึ่ง
คือเพิ่มแต่ว่ามัน
เริ่มมี แต่ว่าเราควรจะให้ทับได้บ่พ่อ
มันบ่ทับมันก็น้อยก็หน่อยมันบ่ทับ
บ่ทับแม่นบ่
ต้องได้20เดือนขึ้นไป
20 เดือนเป็นหยังพ่อ
เครื่องบ่สมบูรณ์นะมันทับได้มันก็บ่ผ่าน น้อยอยู่อายุมันได้อายุมันได้มันตัวน้อยก็ทับได้นะ
คือแนะนำ20 เดือนขึ้นไปค่อยทับเนาะ
มันตัวน้อยบ่ได้มันก็ทับได้บ่ได้เกี่ยวว่าแม่น้อยแม่ใหญ่
จ้ะ
พออายุเขาได้
แสดงว่าช่วงปีครึ่งนี่น้องจะมีอาการขึ้นก็คือมี
ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่
ขึ้นไปเรื่อยๆเฮาก็เบิ่งทุกๆ21มื้อน่ะแม่นบ่
ถ้ามันขึ้นมันก็ต้องขึ้นตามรอบมัน20มื้อ21มื้อ
คือ20มื้อ21มื้อ ไปที่นี่พ่อแนะนำว่า ถ้าขึ้นจะสั้นแสดงว่าขึ้น3เที่ย4เที่ยค่อยๆเป็นไปตามไปทับแต่พ่อ
ที่เที่ยวกัน
4เที่ยมันก็จะครบรอบ20 เดือน โอ้มดลูกน้องค่อยสิแข็งแรง
มันค่อยได้สมบูรณ์
บัดที่นี่น้ำใสๆสิออกมา บัดที่นี่ถ้าอาการที่เพิ่นโทรมาเนี่ยมันเป็นน้ำขุ่นๆออกมาหลังจากทับ
มันก็ตามจริงมันก็ผ่านแล้ว มันเป็นน้ำขุ่นบ่เป็นน้ำใส
จ้ะ
มันบ่ผ่านก็ถือว่ามดลูกบ่ดี
มดลูกบ่ดี สิแก้อาการจั่งใดพ่อ
มันก็รอมันอีกมันจะขึ้นตามกำหนดบ่คันมันบ่ขึ้นคันขึ้นตามกำหนดมันก็สิได้อยู่แต่คันบ่ขึ้นตามกำหนดก็ต้อง เบิ่งมดลูกให้หมอเบิ่งมดลูก
อ๋อ มันบ่ง่ายเนาะเสี่ยวควายทับ
มันก็ หลายอย่างอยู่นะ
อ๋อ แสดงว่าต้องมีหมอประจำคอกแล้วเนาะค่อยได้ปรึกษาเนาะพ่อเนาะ
ตั้งแต่มีหมอประจำคอกมันก็ดีสุดแล้ว
อ้าวแสดงว่าอ้อมสรุปแบบนี้ถ้าจะเอาควายเริ่มผสมจริงเนี่ยหรือทับเนี่ยต้องอายุ20 เดือนขึ้นพ่อแนะนำเพราะว่ามดลูกจะแข็งแรง
ครับ
แม่นบ่ และจากนั้นโดยอาการของมันเนี่ยก็คือมันจะขึ้นทุกๆ20 21มื้อ ถ้าน้องเริ่มมีอาการขึ้นแล้วให้น้องขึ้นประมาณ3รอบ4รอบไปก่อน
ครับ
แม่นบ่ แล้วที่นี่ช่วงอาการน้องสิขึ้นถึงนึงทั้งแลนทั้งงอแม่นบ่พ่อ
ทั้งตัวกับบ่แล่นทั้งตัวกับ
ขึ้นโค้ม
ขึ้นของนิสัยมันต่างๆกันนะมันบ่คือกัน
ต่างกันแต่จะที่แน่ๆจะมีน้ำใสๆออกมาแม่นบ่
อืม
บัดที่นี่ถ้าทับไปแล้วเขาก็เบิ่งอาการรอบแรกก็คือนับไป21มื้อ20 21มื้อ3อาทิตย์
ประมาณนั้น
แม่นบ่ ถ้าบ่ขึ้นก็รอดูรอบ2อีก
ทั้งสองนี่ก็บ่ขึ้น มันก็ถือว่าผ่าน
อ๋อแล้วช่วงน้ำเมือกๆขุ่นๆที่มันออกมาหลังจากทับเนี่ยมันจะเกิดขึ้นช่วงไหนพ่อ
โดยมากมันก็หลังหลายเดือนมันค่อยไป
อ๋อผ่านไปก่อน
มันโตมาลูกดีมันไม่ค่อยออก เงียบไปเลย โดยมากมดลูกว่าสมบูรณ์มันมักเป็น
งั้นเราก็คอยสังเกตจับตาเบิ่งนะพ่อเนาะ
สังเกตดู
เบ้ยมื้อนี้คือได้ความรู้ดีแต่ว่า ถ้าแกขึ้นโคมมื้อนี้นะคะแล้วแกอวยก็คือว่าเงียบไปบ่มีการขึ้นโคมอีกนะให้นับไป20หรือ21มื้อนะคะ อันนั้นก็คือการนับรอบสัตว์ของเขานะคะถ้าเรารู้ว่าแกขึ้นจังซี่แล้วเรารู้ว่ามดลูกแกแข็งแรงแล้วนะคะเราก็สามารถที่จะหาพ่อพันธุ์มาผสมให้แกได้เลยนะคะ ภายใน24ชั่วโมงนะคะ มีคำแนะนำอะไรดีๆนะคะก็สามารถเขียนเข้ามาเล่าให้ครูอ้อมฟังได้เลยนะคะแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันเนาะครูอ้อมควายซุปตาไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะ